สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Grounded นะครับ เกมนี้น่าจะเป็นเกมแนว Survival เอาชีวิตรอดที่ว่าเราเนี่ยนะครับจะต้องไปเผชิญสู้กับแมลงนะครับก็คือตัวเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าโดนย่อส่วนนะครับให้ตัวเล็กลง ซึ่งไอ้เกมนี้เนี่ยผมก็จับจ้องมันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีตัวเวอร์ชัน demo เนี่ยมาให้ทดลองเล่นกันแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่ตัวเต็มนะซึ่งตัวเต็มจริงๆเนี่ยออกวันที่ 29 เดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวอร์ชัน demo เนี่ย มันให้เล่นได้แค่คนเดียวเพราะงั้นก็ จัดไปคนเดียวก่อน มีให้เลือกตัวละครด้วย4ตัวนะครับมีเนิร์ดมีพีทแม็กวิลโล กับโฮปส์นะครับโฮปมันจะมี skill แตกต่างกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้แฮะ เราแม็กดีกว่านะครับดูแล้วท่าทางนั่นนายอีกจะเกลียนเอาเรื่องอยู่ประมาณแมลงเหรอก็มาดิจัดไปเลยแม็กซ์ฉันเลือกนายโอเคเกิดมาแล้วอุ้ย ภาพสวยนะเนี่ยโอ้ยแต่ว่ากระตุกไม่ใช่น้อยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราจะอยู่ในดินฮะเนี่ย เป็นดินแบบเป็นก้อนเลยอะแต่ว่ามันมืดแฮะภาพมันมืดนะเนี่ย นี่ครับโอเคมันสอนบอก เดิน demo แฮะ <laughs> อะไรกัน เล่นแบบมีจำกัดด้วยครึ่งชั่วโมงบ้าบอเหอะ คืออย่างนี้กูต้องรีบเล่นเลยใช่ไหมเนี่ยทำไมครับทำไมต้องจำกัดนะครับแค่จำกัดพื้นที่ก็ได้ทำไมต้องจำกัดเวลาครับมันแบบมันไม่เต็มอิ่มแม่ แต่ว่าโดยรวมก็น่าสนุกอยู่นะอ๋อนี่ไงเราสามารถตัดได้ด้วย ฟาด ฟาด <laughs> ฟาดไม่ได้มันบอกมันต้องใช้อุปกรณ์ โอเคได้เดี๋ยวเราไปตาม quest ก่อนละกันนะฮะ มันอาจจะมีอะไรให้เก็บให้ฟาร์มครับ นี่ไง เฮ้ยมันเหมือนเต็นท์ศูนย์วิจัย นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นการเรียนรู้ละมั้ง ใช่แหละใช่แหละ เป็นโต๊ะเรียนรู้ก่อนนะครับอ๋อว่ามันคืออะไร เรียนรู้นี่ครับมันก็จะได้เป็นพวกไฟเบอร์นะครับ ก็คือเราต้องเอาไปแปลงก่อนถ้าเกิดให้ผมพูดเนี่ยระบบก็คงจะคล้ายๆกับNo Man's Sky ละมั้งเนี่ย ก็คือเราต้องเอาไปทำการวิจัยก่อนแล้วถึงจะได้รู้ว่ามันสามารถ แปลงเป็นอะไรได้บ้างอันนี้เป็นขวานได้ครับเอาไป craft เป็นขวานได้ อ๋อมันเหมือนกับระบบไอ้นั่นด้วยคล้ายๆกับเกม Raft อ่ะที่ว่าเราต้องเอาของไปเรียนรู้ เพื่อจะได้รู้ว่า สามารถ craft อะไรได้บ้าง จากที่เรามีอยู่ วัดแต่นะ เราจะ craft ยังไงนะ กด C นี่ไงกด C ในการ craft นะครับมีการ craft ขวาน การ craft spear ด้วยแต่ว่าขวานเรา craft ไม่ได้นะครับเราต้องใช้ Wovens เราต้องใช้1แล้วก็ต้องใช้สปริก1ด้วย โอเคแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีหินแล้วแหละ28 นาทีแล้วไวอย่างนี้ <laughs> ไวอย่างเลย ใจเย็น plant fiber ไอ้นี่ไงสปริงโอเคเก็บ เราต้อง craft ขวานก่อนครับ เรื่องระบบนี้ผมว่าน่าจะเล่นได้สบายบลืออยู่แล้ว ไหลลื่น โอเค ยังขาดไอ้นี่อยู่ครับ woven fiber มีการ craft แคมป์ไฟด้วยนะครับน่ารัก อะไรเนี่ย หัวเห็ดหอมเหรอ อะไรไม่รู้ครับ ต้นหอม <laughs> ต้นหอม fiber bandage นะครับ อันนี้น่าจะเป็นผ้า bandage แน่นอน ว่าแต่ผมจะ craft ไอเนี่ย workbench อ๋อ ต้องมีโต๊ะ craft ก่อน ถึงจะ craft ได้ เฮ้ยแป๊บนึงกด ESC มันจะเห็นแบบเนี่ยแบบ third person ด้วย อันนี้คือผมต้องรีบพูดเลยนะ แม่งเวลาแม่งเดินไว <laughs> เวลามันก็เร่งกูจังเลย อันนี้ต้องเรียนรู้ก่อน อ๋อโอเค ต้องเรียนรู้ของให้ครบทุกๆชิ้นนะครับแล้วเราจะสามารถปลดล็อกของ craft ใหม่ๆได้ อ๋อ นี่ไง เป็น spike นะครับ แล้วก็marker trail marker โอเค เสร็จ ปัญหาคือการ craft กด V นี่คือการใช้ปุ่มคีย์ลัด ใช้ไอเทมคีย์ลัดนะครับ อันนี้ fiber fiber หิน สปริง อันนี้คือของที่เราค้นหาใช่ป่ะ woven fiber ต้องการ plant fiber 3นะเรามีอยู่ 2 โอเค เดี๋ยวหาเพิ่มก่อน plant fiber นี่ไง เก็บไป ทำไมซาวรู้สึกวังเวงเวกเวกจังเลยเฮ้ยตัวอะไรอะแมลงเต่าทองเหรอ โอเค ไอ้นี่เรา craft ได้ craft ก่อน craft เสร็จแล้วก็ craft ขวาน craft ได้แล้วแหละ จัดไป นี่ แกเป็นตัวอะไร นี่แน่ ฟาด กูเป็นคนหยาบคายงี้แหละ ฟาดไม่เลยเฮ้ย อะไรอะแมลงผมบอกเลยนะว่ามันอาจจะมีตัวที่แบบเป็นมิตร แล้วก็ตัวที่ไม่น่าจะเป็นมิตรด้วย เพราะงั้นตัวที่มันไม่เป็นมิตรนี่ก็น่าจะปลอดภัย เอ้ย ตัวที่เป็นมิตรดิ เอ้ย ไอ้นี่มันเครื่องอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าน่าสนใจเนี่ย เครื่องอะไรอะทำอะไรอะน่าจะเป็นเครื่องอะไรพังๆ แล้วมันมาตกอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เอาเป็นว่า เราค้นแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมว่าผมอยากจะลอง craft แคมป์ไฟนะ แล้วก็อันนี้มันบอกว่า new craft idea ก็คือได้จะมีการปลดล็อกการ craft หมวก แล้วก็ลูกธนูนะครับ โอ้ย ตัดยาก ตัวอะไรเนี่ย แมลงวันหาเรื่อง แมลงวันยังหาเรื่องเลยเว้ยเฮ้ย มึงเก๋าเหรอฮะ เก๋าเลย <laughs> เก๋า ไอ้นี่เหมือนเราจะแบกได้ เอ้ย น่าจะใช้สำหรับสร้างบ้านได้แน่ๆเลยเนี่ย ตรงนี้จุดอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ เอาเป็นว่าช่างมันก่อน เวลาพี่มีค่า เดี๋ยวเวลาหมด ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน ผมว่าทิ้งก่อนทิ้งก่อน ทิ้งครับทิ้งทิ้งกด G กด G เพื่อวางทิ้งไว้ก่อน กดเลขกดเลขกดเลขสองมดมดมดเฮ้ย อาจจะไม่ใช่มดคันก็ได้ เพราะมันไม่หาเรื่อง อันนี้ต้องการไอ้นี้ด้วยครับ สปริง 4 แล้วก็ dry grass chunk นะครับ ต้องใช้ 3 ด้วย บอกเลยว่าแต่ละอย่างนี่หาจากไหนวะเนี่ย arrow spring bow นี่ไงเรา craft spear แล้วก็หมวก ครับคันธนูได้ แล้วก็ไม้ <laughs> ไม้แบบประดิษฐ์ด้วยของธรรมชาติอย่างแท้จริงครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่อื่นๆก่อนดีกว่านะครับต้องสำรวจครับเกมนี้มันต้องสำรวจ บอกเลย อะไรเนี่ย น่าจะเป็นถุงขนมหรือเปล่าไม่รู้ครับเกมนี้มันก็แมปกว้างอยู่ด้วย เฮ้ยมีน้ำให้ดื่มด้วยนี่ มันเหมือนกับว่าเราเป็นมดเลย <laughs> เป็นมด สามารถดื่มน้ำค้างได้ แต่ว่าน้ำเหลืองจังเลยนะแดกไปจะเป็นไรไหมเนี่ย อันนี้น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งครับน่าจะ ใช้ทำยาได้มั้ง โอเคเก็บไว้ก่อน สวัสดีจ้าแมลงส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นเกมแบบนี้เนี่ยแมลงที่อันตรายที่สุดก็น่าจะเป็นไอ้นั่นน่ะ น่าจะเป็นตั๊กแตนแต่ว่าถ้าเกิดใช้เป็นบอสคิดว่าคงจะเป็นงูมั้งเนี่ยเผลอๆรู้เรื่องไอ้นี่ก็อะไรอ่ะ อันนี้กล่องนมครับ เจ็ดเคนอันนี้เราเล็กมากๆเลยเนี่ย เล็กแบบเล็กโคตรๆเนี่ยครับดูดิ กล่องนมไม่ใหญ่กว่าเป็นสิบเท่าตัวไอ้ นี่แน่ หาเรื่องมดอุ้ยมันหาเรื่องกูแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยมีกำลังเสริม ไปดิครับรออะไรอ๋อกดคลิกขวาบล็อกได้ ไม่บล็อกครับชิ่ง เพลงบิวอารมณ์มาแล้ว ใจเย็นผมขอโทษผมแค่ลองดู ว่ามันทุบได้หรือเปล่าโอเคฟังจากเพลงแล้วเราน่าจะวิ่งหลุดออกมาจากมดได้แล้ว วิอะไรอ่ะ ฮะเฮ้ยเฮ้ย มดขาวด้วย ใจเย็น มึงจะให้กูวิ่งหนีพวกมึงทั้งเกมไม่ได้ เวลากูเหลือแค่20 กว่านาที โอ้ย รวดเร็วเหลือเกิน ใจเย็นอ้าววิ่งกลับไปที่เก่าแล้ว ใจเย็นน้องนี่มันบ้านพี่ออกมา จะออกดีๆไหมโอ้ย โอ้ยกูตายแน่ๆเลยมันยึดบ้านแล้วว้ายอุ้ยแมงมุมแมงมุม ผมมั่นใจ 70% คนเกลียดแมงมุมนี่กรี๊ดกับเกมนี้ กรี๊ดแน่ๆผมเข้าใจเลยนะผมเป็นคนกลัวจิ้งจกครับแล้วเจอแบบแมงมุมตัวใหญ่แบบนี้ในเกมนี้ แทบบ้าแน่นอน โอ้ยใจเย็นน้อง เวลากูไม่ว่างพอจะมาวิ่งหนีพวกมึงเนี่ยน้องมดครับเรามาสงบศึกกันนะ ผมไม่ทำพี่แล้ว โอเค ฟังจากเสียงเพลงแล้วเราน่าจะหลุดแล้วแหละหลุดจากการ โดนตามฆ่า มดกัดตายของจริงครับอันนี้ โดนตัวเดียวกูก็ตายได้เนี่ย เฮ้ยตรงนี้นี่ไงอันนี้คือบ้านเราอะ บ้านเราใหญ่ดีเนาะ แต่โดยรวมก็คือไม่ มีที่ดีกว่านี้เอาอีกแล้วเสียงเพลงมันระทึกนี่คือใช่เลยครับมันต้องมีตัวอะไรวอน ไอ้นี่น้ำ เก็บล้างหน้าอ๋อไม่มันเอามาดื่มเดี๋ยวตรงนี้ เหมือนพอเราไปปุ๊บมันเป็นน่าจะนอกเขตแล้วมั้งเนี่ย พอไปเสร็จแล้วเราจะหิวน้ำ พอไปเสร็จแล้วเลือดลดเลย ตอนนี้น่าจะมีระบบจำกัดเวลานะครับว่าไปได้แค่ถึงตรงไหนอุ๊ยมันมีเครื่องเสาอะไรด้วยนั่นแน่ ว้ายอุ้ยอีกแล้ว ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ผมแค่จะสำรวจแมป ใจเย็นสิครับ ค่อยๆคุยกันโอ้ยไม่ล่วงด้วยเว้ย ตรงนู้นเหมือนจะเป็นอ๋อมันน่าจะเป็นแก๊สมั้งแก๊สรั่ว โอ้ แก๊สรั่วแก๊สรั่วตรงนี้ก็เป็นเครื่องอะไรไม่รู้อะ อาจจะเป็นเครื่องฉายแสงแล้วทำให้เราตัวเล็กก็ได้ไอ้พวกเด็กนี่มันอาจจะทดลองอะไรแปลกๆครับ รู้เรื่องเลยสิโอเคเราต้องมาดูของก่อน เราต้องครับนี่ไงมีการทำกระติกน้ำได้ด้วยแต่ว่าต้องใช้ไอ้นี่ต้องใช้ grove hide นะครับ น่าจะเป็นกระดองตัวด้วง fiber bandage ไอ้เนี่ยที่ว่าเราต้อง craft นะครับแต่ว่าต้องใช้ยางไม้นะครับแซบหาจากไหนวะเนี่ย ไหนดูหน่อย เราครับหอกได้นะเอ้ย จัดมาก่อนหนึ่งบทเพลง จะไปจิ้มจิ้มแม่ง จ้วงจ้วงแทงแทงหาเรื่องนัก เราบล็อกได้นะครับแต่ว่าเหมือนเราจะหิวอาหารแฮะ อ้าว เอ้ากด R เป็นการปาเฉย เชี่ย หาย <laughs> โอ้กูหายแล้ว มึงข้ามมาเอง เวรกรรมแถมหลอดอาหารเราเริ่มจะหมดหลอดเลยครับ แล้วผมยังไม่รู้เลยนะว่าอาหารต้องหายังไงเนี่ย มันเป็นเกมแนว Survival ที่แปลกประหลาดมากครับ แบบมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ที่เราเคยรู้จัก แบบกูต้องรอดยังไงวะเนี่ยกูต้องแดกแมลงเหรอต้องแดกตัวอะไรครับ ต้องหาแมลงตัวอะไรมาแดกครับคือนอกจากที่ผมจะหาเด็กไม่ได้เนี่ยมันจะแดกกูด้วยเนี่ย ชิบหายเลยครับเพราะความหิวมันโหดร้าย นี่ไงเจอแล้วไอ้นี่ไงทำผ้า bandage ทำผ้า bandage ก่อนเลยนี่หรอกครับได้ หาได้ตามพื้นก็ได้นะครับอ๋อโอเค แล้วก็กดเลข8ฮิว โอเคเพิ่มเลือดมานิดนึงนิดเดียวเองนะเนี่ย แต่ว่าดูจากพื้นที่แล้วเนี่ยมันน่าจะหายากนะเนี่ยผมว่านะ มันน่าจะหายากมันน่าจะหายาก เก็บหินไปก่อน หินมีบทบาทสำคัญอุ้ยกบเหรอ กำลังทำอะไรกันด้วย featuring กันอยู่หรอ มันไหม อุ้ยหมดเต็มเลยอะ Ant-Man เชี่ยแล้วหาเรื่องกูแล้ว ใจเย็นน้องใจเย็นน้องเราค่อยคุยกันอ๋อมันเหมือนจะไม่หาเรื่องครับ น่ารัก อันนี้น่ารัก กุ้งกิ้ง สวัสดีค่ะหนูมีตัวน่ารักน่ารักอยู่ด้วยครับ น่ารักก็ดีนะเอ้ยเลือดอ๋อมันเพิ่มให้เต็มแล้วเนี่ย นะครับตรงด้านล่างมุมซ้ายอ่ะผมว่ามันน่าจะหิวครั้งเดียวแล้วก็ค่อยๆเพิ่มละมั้งโอ้โห แมงมุมลายตัวนั้น ผมนี่วิ่งเลยเอ้ยตรงนี้ไงมันบล็อกเขต แสดงว่า ตัวเต็มมันอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะล็อกอยู่ไง ก็คือมีเวลาจำกัดในการเล่น ได้ครับพี่ผมจะเอาชีวิตรอด โดยเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนี่แหละแต่ว่ากูจะรอดยังไง โอ้ยสยองโว้ย เชี่ยเอ้ย กุนแคน stand up ไม่ตามกูมาเนาะ ผมต้องหาอาหารก่อนเนี่ยจะแดกอะไรดีผมไม่อยากแดกมดเลย มันน่ารัก มันน่าสงสารด้วย กินมันไปนี่ก็แป๊บนึงกดไอดูของเพลงบิวด้วยความหิวโหยเนี่ย ยังไงมันเริ่มหิวแล้วเนี่ย คือจริงแล้วมันหิวนานแล้วแต่ว่าดูจากที่มีไอซ์ด้วยไอเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะ การ ซื้อของหรือเปล่าหรือว่าอัปเกรดของก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่โดยรวมมันน่าจะมีความสำคัญกับอะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้หาอาหารก่อนเชี่ย โอ้ยกดผิดโอ้ยสะดุ้งโอ้ยมันเนียนมากเลยอะ แถมปล่อยอะไรด้วย เชี่ยเชี่ยเชี่ยเมื่อกี้สะดุ้ง <laughs> สะดุ้งมือลั่นด้วยเกมนี้บอกเลยว่าแมลงนี่ก็คือความเนียนเขาเนียนไปกับหญ้าเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นเขายากขึ้น แล้วก็จากที่เราตัวเล็กลง แล้วมันตัวใหญ่นี่บอกเลยว่าร้อนมากนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรังมดนะเนี่ย รังมดมาโอ้โห มดอาจจะไม่เป็นมิตรก็ได้ครับ ไม่น่าจะเป็นมิตรแน่นอนตาแดงอย่างนี้เองมันตัวร้ายแน่ๆ แกมันวายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้น แต่โดยหลักปกติแล้วก็คือถ้าเกิดเราตัวเล็กเนี่ยตกมาจากที่สูงเนี่ยมันจะไม่น่าจะเจ็บนะ หลักความเป็นมดหลักความเป็นมดหลักความอะไรวะนั่น อาหารหายากจังเลยเว้ยไอ้นี่แดกได้เปล่าจะแดกเองนี่แหละ วันนี้น้องเอ้า อุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย วิ่งไปวิ่งมากลับมาที่เก่าซะงั้นผมวิ่งเป็นวงกลมอ่ะ เดี๋ยวกดเอาไปเรียนรู้ก่อน สามารถ craft อะไรเพิ่มเติมได้อีกบ้าง สามารถ craft plank อ๋อสามารถ craft โต๊ะ craft ได้ด้วยเฮ้ยโต๊ะ craft ใหม่ครับแล้วก็ไอ้นี่ด้วย น่าจะเป็นฝ้ายแหละ ไปครับ อ้าวครับอะไรไม่ได้ ซะงั้นแล้วไอเนี่ยสีแดงอ่ะ สีแดง ปึ๊บ สีแดงได้มา2ชิ้นได้เกราะครับเฮ้ย โอเคเดี๋ยวมาดูก่อน กดแท็บมาดู ตอนนี้เราสามารถคราฟไฟท็อตได้แล้วก็นี่มีการสร้างบ้านได้ด้วยนะครับนี่มีการทำกำแพงประตูแล้วก็พื้นบ้าน นะฮะ แต่ว่าโดยรวมก็คือตอนนี้เนี่ยเวลามันจำกัดทำไม่ได้แน่นอนส่วนไอ้นี่คือที่ย่างอาหารต้องมีสปริงเรามีอยู่1แต่ว่าต้องใช้4แล้วก็ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ต้องการ3ซึ่ง เดี๋ยวมันเริ่มร้องแล้วสงสัยน่าจะหิวแล้วยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยครับไปเกิดเถอะ อันนี้มีการทำเนื้อด้วยนี่ไง บอกตามตรงหลอดอาหารลดเร็วไปนะผมว่าถ้าเกิดคนเล่นใหม่ๆนี่มันต้องมีตายก่อนสักรอบแน่ๆแล้วก็นี่คือโต๊ะ craft ใหม่ครับ อันนี้ tell market น่าจะเป็นธงปักอะแหละ เพื่อ location อ๋อนี่ไงก็คือจะได้รู้ว่าตรงนี้เนี่ยเรามาแล้วนะครับ มีแมลงวันด้วยนี่ไงทำเนื้อเราสามารถทำเนื้อย่างได้ เอามันไปเด็กได้นะ <laughs> บอกตามตรงไม่น่าเด็กเป็นที่สุดเลยเด็กแมลงวันเนี่ยนะ ฉันกำลังจะตายขอสักตัวมดก็ได้ ขอฆ่ามันหน่อย จะได้เด็กไม่อย่าฆ่าเขากูจะฆ่ามันเอง จะเด็กมัน นี่แน่เด็กเก็บไว้เด็ก กูแย่ง มดแม่งบอกมึงแย่งอาหารกูเหรอ ผมไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่าหิวตรงนี้มี ไฟฟ้าช็อตด้วยน่าจะอันตรายเนี่ย กินก่อนโอ้ยมันต่อยแล้วชิบหายให้กูกินก่อนดูเลือดชิบหายแล้วไปเกิดเป็นดาวลูกไก่แน่เลย มีเนื้ออยู่ นี่แน่เด็กเพิ่มหลอดอาหารมานิดนึง ต่อชีวิตได้นิดหน่อย <laughs> คือโดยรวมก็คือเราต้องทำแคมป์ไฟอ่ะเราถึงจะรอดได้นานๆหน่อยครับ ตอนนี้เราพอรู้แล้วว่าการหาอาหารนี่ก็คือหาได้จากพวกแมลงนี่แหละที่มันไม่เป็นพิษเป็นภัยเราอะนะ แต่ว่า ไม่เป็นพิษเป็นภัยนี่มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะเลยส่วนใหญ่มันจะแดกเราก่อน เนี่ยมันตามได้แดกผมมาตัวแล้วเนี่ย วิ่งหลุดแล้วไอตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะแมลงเต่าทอง มันมีพิษมีภัยแน่นอน นี่แน่ เอาเฮ้ยกูคิดเพศ โอ้โหมันจะแดกกูด้วย โอ้แมลงเต่าทองยังร้ายกาจแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม โอ้โห ว้าย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีตัว landmark ใหม่ landmark เครื่องคว่ำเลยนะ อ๋อน่าจะมีจุดไอ้นั่นนะครับให้เรียนรู้เนี่ยสิ่งของเนี่ยอยู่รอบๆตามพื้นที่ต่างๆแน่ๆครับ เพียงแต่ว่า เราจะเจอหรือเปล่าวิอะไรอ่ะ เฮ้ยเจอมีด ด้วย มี เยโดมีของ spawn ด้วยครับนิดๆหน่อยๆก็เอาเนาะแต่ก็ดีเหมือนกันเราจะได้ ใช้ค่าพวกแมลงแล้วก็เอามาเด็กได้ง่ายหน่อยครับ เว้นแต่ว่ามันจะเด็กผมก่อนเฮ้ยไอตัวนี้ไงนี่แน่ เก็บได้เนื้อมา ปัญหาคือ เราทำโต๊ะครับยังไม่ได้เลยครับมันขัดไอตัวนั้นน่ะ ขาดไปอันนึงอ่ะชิ้นหนึ่งเราต้องกดเรียนรู้หรือว่าต้องหาเอานี่แหละ เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนแล้วกันน่าจะ ช่วยได้เนาะช่วยได้แหละช่วยได้ช่วยได้แต่ว่าน้ำเป็นพิษ ยิ่งหิวตอนนี้ คราฟ เรียนรู้ไฟทอช ครับได้แต่ไอ้นี่ อุ๊ยแมลงวันหยับเกือกน้อง เก็บเนื้อมันมานี่ไงเราสามารถฆ่าพวกแมลงวันหรือพวกสัตว์อื่นได้เพื่อหาเนื้อสามารถคราฟพวกไอ้นี้ได้นะครับผ้าปิดตา กูจะเป็นโจรสลัดเหรอ เดี๋ยว ให้กูเรียนรู้ก็กดอุ้ยดูเลือดโอ้ตายเถอะ ไปเกิดใหม่เถอะน้องเฮ้ยมีเห็ดมีเห็ดมีเห็ด ฝาบต้นเห็ดได้เปล่า ต้นเห็ด กินเห็ดพิษ ไม่รู้เห็ดมีพิษหรือเปล่า แต่ต้องเด็กแล้วแหละ แม็กซิมองเท่งด้วย วูฟสไปเดอร์ครับผมขอบคุณมาก มีเวลาอีก7 นาทีครับให้เราเรียนรู้ มันบอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ respawn ได้นะครับแล้วก็ respawn ตรงจุดที่เรา save เป็นจุดสุดท้ายนะครับ แล้วก็มันมีบอก location อยู่ด้วยก็น่าจะ นู่นไงมีบอกอยู่เราสามารถตามไปเก็บของเราคืนได้ นะครับโอเค อยู่ไม่ไกลด้วย สักหน่อยสักหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้มีเห็ด เก็บเห็ดไปด้วยครับอาหารนี่มันเรื่องใหญ่แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ ไม่รู้กินได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้ากินไม่ได้ก็ชิบหายเหมือนกันนั่นแหละนะชิบหาย <laughs> เหมือนกัน คือตอนนี้เราต้องทำแคมป์ไฟครับที่ย่างอาหารแล้วเราถึงจะสามารถที่จะไอ้นั่นได้ สามารถที่จะกินอาหารแบบไร้กังวลแบบ 100% แต่พอไม่มีแคมป์ไฟนี่อะไรก็อยู่ยากนะเนี่ย แล้วก็ต้องทำกระติกน้ำด้วยเนี่ยแล้วก็ตักน้ำไปแล้วก็ต้องเอาไปต้มก่อนแน่ๆเลยครับ เพราะว่าตอนที่เราดื่มแบบสดๆร้อนๆนี่มันจะ ลดค่าความหิวไปเยอะเลยอ่ะ คือยิ่งตายไวอ่ะว่างั้นว่างั้นนะครับ เหลือ6 นาทีแล้ว ไวไปเอ้ยว่าแต่พี่แกจะเฝ้าอีกหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เนาะ พี่ขอไปเอาของคืน พี่เสียดายมีด อุตส่าห์เจอมา อุ้ยเหนื่อยเหนื่อยหอบเด็ก แต่ยินนั้นน้องๆ ไปเด็กไอ้ตัวนู้นก่อนเลย พี่ตัวใหญ่กว่ามันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีแต่กระดูกเด็กไม่อร่อยหรอก นี่ มาแล้ว เอ้าเสียงอะไรอ่ะ โอ้ยเทคออเทคออเร็วเข้าโอเค อุ้ยตัวอะไรวะ มันปล่อยเลือดลดโคตรเยอะเลย alert ครับผม เห็นอยู่ว่าแมลงไล่ เฮ้ยตรงนี้มีน้ำดื่มด้วย อย่าเข้ามาเนี่ย เฮ้ยไอตรงนี้ผมว่าปลอดภัยนะเนี่ยหลบได้แบบชั่วคราวอะ หลบได้ชั่วคราวครับหลบได้ชั่วคราว มึงเข้ามาคราวนี้กูจิ้มเลยนะ แคมป์ไฟเรา craft ได้ไหมเนี่ยรู้สึกเมื่อกี้ผม เห็นว่าเก็บอุปกรณ์อะไรแปลกๆมาได้ด้วยเราน่าจะ craft ได้แล้วนะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นจุด landmark เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่นะเอ้ยจ้วงจ้วงจ้วง จ้วงจ้วงจ้วงมึงเข้ามามึงเข้ามานี่แน่เอ้ยเอ้ยหาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องแบบหนึ่งเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่น้อง เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่นี่แน่นี่แน่ติดติด <laughs> เข้ามาเลยอ้าวแดกเพื่อนด้วยแดกเพื่อนด้วยเหรอนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีเอ้ย เฮ้ยหาเรื่องหาเรื่องอ้าวป่าผมนี่แหละหาเรื่อง <laughs> ป่วนชาวบ้านไปทั่วนี่ดื่มน้ำมันมีน้ำตรงนี้ให้ได้ดื่มฟรีๆด้วย ตรงนี้เหมือนกับว่าเราสามารถปักไอ้นั่นได้นะปักธงเพื่อ mark location ได้ อันนี้เป็นพวก ชุดเสื้อผ้าแต่งนะเพื่อเพิ่มเกราะอะไรเงี้ยว่าไปแต่ว่าไม่กูจะเอาแค่แคมไฟเนี่ย จะมาย่างอาหารเด็กนี่ไงเราสามารถ craft ไอเนี่ยเพื่อ mark ได้แต่ไม่ก่อนครับไม่ก่อน นี่ไงครับแคมป์ไฟ craft ไม่ได้นะขาดไอ้นี่หญ้าแห้งผมว่าน่าจะยังไม่ได้เรียนรู้นะไอเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นเครื่องหมายตกใจนะครับเรามีแต่ plant fiber แต่ว่ามันยังไม่ใช่นะครับ เราต้องหาไอ้โต๊ะเรียนรู้ก่อนน่ะ โต๊ะเรียนรู้ก่อน ตอนนี้เหลือ3 นาทีแล้วเอา <laughs> นี่ไงโต๊ะเรียนรู้แม่งพอดีเลยเว้ยอยู่ใกล้ๆซะด้วย สามารถทำการวิจัยมดได้ไอ้พวกซากมดทั้งหลายเลย วิจัยก่อนปลดล็อกไอ้นี่ได้นะครับ walker เป็นหัวมดเอามาสวมเอ้ยเอามาติดกำแพงได้ มันคล้ายๆกับลาฟอ่ะเอ้ยใจเย็นไอ้น้อง เราฆ่าเพื่อนนายก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดนายไม่ทำอะไรเราเราก็จะไม่ทำอะไรนายนะ อย่ามายืน ตรงนี้สิเฮ้ยมันให้อะไรด้วย อะไรอ่ะเอ้ย มันให้น้ำผึ้งด้วย น่ารัก ขอบคุณนะ น้องน่ารักอ่ะน่ารักกุ้งกิ้ง โอ้ยดูดิมันให้มาอีกแล้วครับ น่ารัก แน่แน่ๆสงสัยเห็นเราเป็นเพื่อนนะครับ ผมเห็นแล้วผมนี่ ผมไม่อยากจะไปตบมดที่บ้านแล้วตอนนี้เนี่ย เห็นมดมันน่ารักแบบนี้ ไหนดูดิมันให้น้ำผึ้งมาด้วยแต่เดี๋ยวก่อน หยุด <laughs> หยุดชมความน่ารักมันก่อนเวลากูเหลือ2 นาทีแล้วจะหมดแล้ว อันนี้อัปเกรดได้ Every Slipper รองเท้าแตะ หาไอ้นั่นไม่ได้ครับไอ้ที่ craft แคมป์ไฟอีกชิ้นนึงอ่ะอันนี้ grass plank น่าจะเหมือนกับเป็นไม้แหละ แต่มันไม่ใช่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไอ้เทียบเกมอื่นก็คงจะเป็นไม้แหละ ไม้ plank อันนี้เป็นพวกเนื้อ บอกเลยว่าไม่น่าแดกมากเลย เห็นแล้วแบบกรีกรี <laughs> สยองบรีบรี ไม่มีเลยครับเหลือ1 นาทีไปชมความน่ารักของน้องดีกว่า น้องครับ พี่อยากจะทำความรู้จักกับน้องๆครับ น้องๆน่ารักอ่ะ แป๊บนึงนะระหว่างไอ้นี่ผมว่าเดี๋ยวก่อนที่จะรอให้เกมมันหมดไอ้เนี่ยผมต้องดูว่านี่ไงปรับแบบ first person ได้ กด U โอเค ก็เราจะได้รู้นะว่ามันสามารถเล่นแบบนี้ได้ นะ ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ได้ plant fiber อ๋อโอเค ผมบอกเลยนะว่าไอ้เกมแบบนี้เนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมงมึงสั้นไป <laughs> สั้นไป วิ่งเลย ก็เอาไว้ รอโปรเจกต์หน้ากับเกมนี้ละกันนะครับผมจะเล่นแน่นอนครับผมอันนี้ก็เป็นตัว demo นะครับ ก็มาเล่นให้ดูก่อนอ๋อ มันเล่นได้ครั้งละครึ่งชั่วโมง มันสามารถเล่นได้ครั้งละครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็คือมันจะ save เกมอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ๋อพอเราออกมาในพื้นที่นี้ปุ๊บมันเริ่มจัดเวลาเลยนะครับ สรุปก็คือมันจะจัดเวลาให้เล่นแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มันก็จะหลุดออกจากเกมแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ สรุปก็คือ ต้องศึกษาภายในครึ่งชั่วโมงแล้วก็ต้องมาศึกษาใหม่อีกทีหนึ่ง ปวดหัวมิใช่น้อย แต่ก็นี่ไงเจอแล้วไดแกรสไอเนี้ยที่หาอยู่ หญ้าแห้ง ก็โอเคมันก็สำหรับเกมนี้นะครับก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ